สวัสดีครับ FC ไรอัลกาจบัณฑิตทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาคุยกันต่อนะครับ มาคุยกันต่อ เกี่ยวกับการคอมเมนต์หรือการพูดคุย ของคนที่ไม่รู้นะครับ ที่ท่านพูดว่าต้องให้ เงินน้องไรอัลก่อน แล้วก็ถึงจะถ่ายรูปได้ ท่านพูดอย่างนี้ ก็ไม่ประทับใจพูดง่ายๆนะครับ ไม่ประทับใจของหลายๆคน นะครับ ทุกคนเขารู้ว่าไม่ต้องให้ตังก็ถ่ายรูปได้นะครับ ถ่ายรูปได้ แต่ การพูดของท่าน จุดประสงค์อะไร เราก็ไม่รู้ นะครับ ผมก็ไม่รู้ แต่ผมก็ไม่ชอบ นะครับ ผมก็ไม่ชอบ การที่ผมติดตามน้องเขามา ถึงว่าจะไม่นาน นะครับ ถึงจะไม่นาน แต่ก็สังเกตมาตลอด ไม่จำเป็นเลย นะครับ ที่จะต้อง หยิบยื่นเงินทองให้น้องแล้วถึงจะถ่ายรูปได้ นะครับ ไปถามแม่ๆทุกท่าน เขารู้นะครับ ท่านไปถ่ายได้เลยนะครับ น้องก็ไม่เคยรังเกียจนะครับ แล้วถ้า ท่านติดตามจริงๆ ลึกๆจริงๆ แล้วท่านจะรู้เลย นะครับ ว่าเด็กคนนี้นิสัยเป็นยังไง นะครับ ไม่ว่าหน้าเวทีหลังเวที หรือก่อนกลับบ้านนะครับ หรือก่อนกลับบ้าน พอแม่เขาไปส่ง เขาก็จับไม้จับมือถ่ายรูป กัน ไม่จำเป็นว่าจะต้องให้เงินให้ทอง นะครับ ผมฟังแล้วก็มันเป็นอะไรที่ว่าไม่รู้ว่าจุดประสงค์การพูด ของท่านมันเป็นยังไง เพราะอะไรถึงได้พูดแบบนั้นทำแบบนั้น นะครับ ที่ว่าต้องให้เงินน้อง แล้วถึงจะถ่ายรูปได้ นะครับ ท่านไปติดตามดูน้องได้เลย ตั้งแต่เด็กๆเลย อายุ ตั้งแต่13ประกวดร้องเพลง ล้มลุกคลุกคลานนะครับ ชนะมั่งแพ้มั่ง นะครับ เป็นของธรรมดา นะครับ ก็ไม่เคยได้ว่าไม่เคยได้อะไร แล้วก็มาสมัคร นะครับ รายการไม่หมดหนี้ การเป็นแชมป์200 สมัยนะครับ ไปติดตามดูได้ว่า ตั้งแต่สมัยแรกมาจนถึงสมัย200นะครับ น้องเขาได้บริจาคเงินไม่ใช่ช่วยเหลือนะครับผู้เข้าประกวดหรือว่าใครก็แล้วแต่ เป็นเงินต้อง 1.4 ล้าน 1.5 ล้านท่านคิดดูเองจากคนไม่มี นะครับและอย่างนี้มาว่าน้องเขา ต้องให้เงินน้องเขาแล้วถึงจะมาถ่ายรูปได้ มันก็ไม่แฟร์นะครับ ตั้งแต่สมัยแรกยัน200สมัยไปติดตามดูได้ น้องเขาหยิบยื่น นะครับหยิบยื่นให้กับ ผู้เข้าประกวด ไม่ว่าพี่ หรือน้อง หรือเพื่อนหลายหลายท่านได้รับน้ำใจจากน้องเขา นะครับไปติดตามดูได้ นะครับ พูดแบบนี้มันก็เสียหายนะครับเสียหายไม่มากก็น้อยแหละท่านคิดอย่างนี้ แม่แม่ทุกท่านเขารู้กันหมดว่าน้องเขานิสัยเป็นยังไงนะครับน้องเขานิสัยเป็นยังไง การกระทำนะครับการกระทำท่านมีจุดประสงค์อะไรเราไม่รู้นะครับ ก็ขอให้รู้ไว้ซะด้วยว่า มันคำพูดของท่านมันไม่ถูกใจแม่แม่ทุกท่านนะครับ รวมทั้งผมด้วยนะครับ มันเป็นอะไรที่ว่า บั่นทอน คนทำความดีนะครับ น้องเขาหยิบยื่น น้ำใจให้หลายหลายท่านหลายหลายคนนะครับ ไม่เคยเรียกร้องนะครับ แล้วก็การไปดูน้องนะครับ งานวัดหรืองานอะไรก็แล้วแต่ไม่มีการเก็บบัตรนะครับมีแต่ ทำบุญ ค่าเก้าอี้กับทางวัด20 บาท40 บาทก็แล้วแต่บางวัดแต่ไม่เกิน40 บาทเขากำหนดไว้เลย นะครับเขากำหนดไว้เลย ก็ พูดให้เข้าใจด้วยนะครับการที่จะมาพูดว่า ต้องให้น้อง200 บาท ถึงจะถ่ายรูปได้ มันเป็นอะไรที่คำพูดอะไรที่ว่าสำหรับผมมันก็แรงนะครับไม่ชอบใจ ผมก็ไม่ชอบใจนะครับการพูดแบบนั้น ทุกคนเขารู้ นะครับทุกคนเขารู้หมดเลย นิสัยเขาดีนิสัยน้องเขาดีพ่อพ่อแม่แม่เขาถึงได้ติดตาม นะครับ เขาไม่ได้หลับหูหลับตาติดตามนะครับไม่ได้หลับหูหลับตาติดตามไม่ได้ว่าหูหนวกตาบอด นะครับที่มาติดตามน้อง นะครับ ก็ขอให้ไปดูหลายหลายเทปหลายหลายคนที่เผยแพร่ คลิปของน้องเขา นะครับ ว่าน้องเขาเรียกร้องเคยเรียกร้องไหมนะครับ ไม่ว่าฝรั่งชมพู่ ละมุดทุเรียน ทุกท่านกล้วยเก้ยเขาเอาไปฝากน้องไม่เคยรังเกียจนะครับ ไม่เคยรังเกียจ พ่อพ่อแม่แม่เขาก็ดีใจ นะครับวันนี้หาฝรั่งเด็ดฝรั่งไปฝากน้องไลอัน นะครับ เขาภูมิใจนะครับที่ได้เอาไปฝากน้อง คือน้ำใจเล็กๆน้อยๆไม่จำเป็นเลยที่ว่าจะต้อง หยิบยื่นเงินทองให้แล้วก็ถึงจะถ่ายรูปได้มันเป็นอะไรที่ว่ามันสะกิดต่อมอารมณ์นะครับพูดง่ายๆมันจี๊ดขึ้นมาเลยเวลาได้ยินขึ้นมานะครับได้ยินขึ้นมาหลายหลายท่านก็คงได้ยินนะครับคงเห็นแล้ว หลายๆช่องเขาก็คงเอามาพูดแล้ว นะครับผมก็จะพูดให้เข้าใจว่าจุดประสงค์ของท่านมันเป็นอะไร มันคืออะไรที่ว่าการ ใช้คำพูดแบบนั้นนะครับ ก็ขอให้เข้าใจตรงกันด้วย นะครับแล้วก็ไปติดตามดูได้ หลายๆคลิปที่ว่าก่อนกลับแล้วเขาจะถ่ายรูปถ่ายอะไรกัน นะครับถ่ายรูปถ่าย เขาไม่เคยเรียกร้องนอกจากเราหยิบยื่นให้ด้วยความมีน้ำใจของเรานะครับ เรามีน้ำใจน้องเขาก็รับนะครับน้องเขาก็รับถึงไม่ให้น้องเขาก็ให้ถ่ายรูปทุกคนเขาจะยืนเรียงแถวถ่ายรูปเลย นะครับเข้ามาถ่ายเสร็จออกถ่ายเสร็จออก นะครับแล้วไม่เคยบ่นพ่อพ่อแม่แม่ไม่เคยบ่นไม่ว่าหน้าเวทีหลังเวที บนเวที ครับการกระทำของน้อง เสมอต้นเสมอปลาย ก็ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อธิบายให้เข้าใจด้วยไม่จำเป็นต้องหยิบยื่นเงินให้น้องแล้วถึงจะถ่ายรูปได้ นะครับสวัสดีครับ